สวัสดีครับ มาดูที่ หมุน บิ้วคันเบ็ดนะครับผม ไปเคลือบเบ็ดนะครับ มาดูครับตัวอย่างเผื่อใครอยากทำไปใช้นะครับ ดูเลย อันดับแรกครับผม ใช้มอเตอร์ อะไรนะมอเตอร์สาย ของฮาตารินะครับ สั่งใน Lazada นะครับผม ตัวนี้ก็หาอุปกรณ์เองนะครับ ตัวยึดมอเตอร์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นข้องอ4หุนนะครับ ท่อ4หุนนะ ซื้อมาเลยครับ ท่อ1เส้นนะครับ ประมาณ4เมตรนะครับผมมาตัด2ท่อน จะได้แบบนี้นะครับ ตัวข้างล่างนี้ก็จะใช้3ทางแบบนี้นะครับ ส่วน ตัวยึด ตามก๊อกนะครับผม จะเป็นท่อ กี่หุ่นไม่รู้ครับ ก็ดูขนาดกันเองครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะนะครับผม นี่ครับ แล้วก็น็อตใส่เข้าไปครับผม ติดกาวสักหน่อยเนาะ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ ล้อหมุน ล้อหมุนนี่ซื้อร้าน20 บาทนะครับ นี่ครับตัวอย่าง หมุนไปเรื่อยๆครับผม ตัวนี้ลงน้ำยาเคลือบไปแล้ว ครับผม ใครที่สนใจอยากจะทำครับ ทำเลย ไม่ยากครับผม ง่ายๆ ซื้อท่อมาตัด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 แค่นั้นเอง ซื้อมอเตอร์นะครับ ซื้อท่อไม่กี่บาทครับ 10-20 บาท ส่วนท่อตอนนี้ ท่อยาวผมลืมราคาละ ร้าน20 บาทก็มีขายนะครับ ข้องอข้ออะไรเนี่ยครับ ตอนนี้เคลือบ ไปรอบนึงละ เดี๋ยวรอมันแห้งเคลือบอีกรอบนึงนะครับ